วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดทิพยรัฐนิมิตร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หรือวัด ป่าบ้านจิก ในตัวเมืองอุดรธานี เราก็ทำความสะอาดตอนเย็นเวลา สิบ เย็นๆอย่างนี้ก็เป็นกิจวัตรทำความสะอาด บริเวณวัด ระยะหลังมานี้ ก็มีการปรับปรุง ทัศนียภาพ หรือ ปรับปรุง ภูมิทัศน์ ของวัดวาอาราม ให้ ดีขึ้น ตามความเห็นของเจ้าอาวาส คือหลวงพ่อ เหรียญ แต่การบริหารอยู่ในความดูแลของ หลวงพ่อหมุน อภิปุญโญ หรือ พระครูนิเทศธรรมานุศาสตร์ เจ้าอาวาสวัดอานันเดล ซิดนีย์ออสเตรเลีย ปีนี้ก็มีการปรับปรุง ภูมิทัศน์ ในการสร้างน้ำตก ให้เกิดขึ้น ในบริเวณวัดเพื่อความสวยงาม โชคดีว่าได้รับบริจาค ก้อนหินธรรมชาติ จาก โยมผู้มีจิตศรัทธา ได้ นำก้อนหินถวาย ฟรี อันนี้ก็เป็นทัศนียภาพกำลัง ตกแต่ง ไฟฟ้าหลากสี ช่างกำลังติดตั้ง อันนี้ air terjun dalam wihara วัดป่าบ้านจิกอุดรธานี Bikin air terjun di dalam wihara. Wihara ini kurang lebih sepuluh atau dua belas hektar luasnya. Maka hari ini sedang membuat air terjun supaya menjadi bagus bagi wihara di uh, kota Udon Thani. Ini kalau pagi-paginya umat datang ke wihara untuk memberikan dana kepada Bhikkhu Sangha. Ini ruang tenda untuk para umat duduk.
menunggu untuk berdana setiap pagi. Ini kondisi air terjun baru. Ini adalah tenda yang kedua di sampingnya untuk umat menunggu untuk berdana makanan kepada para bhikkhu sangha.การทำน้ำตกเพื่อเป็นการทำให้ทัศนียภาพของวัดวาอารามน่ารื่นรม มีน้ำตกไหลเย็น เพราะว่าข้างหลังของน้ำตกนี้เป็นสระ มีสระน้ำอยู่ด้านหลัง Di belakang ini ada kolam, kolam air besar, bisa sedot air untuk menjadi air terjun nih. Ini kolamnya. Nah, kolam. Ini uposatha. Uposatha. Ini kolam air. Maka air tidak masalah untuk bikin air terjunnya. Wihara Wat Prabancik Udon Thani. Ini bagian belakang. Hmm. Perhiasan wihara bikin air terjun. Wihara Wat Pabancik Udon Thani. Hmm. Ada enam titik. Uh. Tirana, apa kabar? Ini air terjun yang kedua. น้ำตกน้ำใสไหลเย็นจากยอดไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ อันนี้ก็หอนางอุสา <laughs> Air terjun.
อ่า อันนี้ น้ำตกอิ่มทิพย์ วัดทิพยรัตน์นิมิตรแดนธรรมงามสง่า พุทธลีลาณน้ำตก ตระการเด่น เสียงสวดมนต์ไม่เคยขาดทั้งเช้าเย็น มิว่างเว้น ภาวนาบำเพ็ญใจ หมู่แมกไม้ร่มรื่นสะอาด สงบสะอาด ธรรมชาติเสริมพระธรรมนำสมัย พระบรมธาตุเจดีย์ช่วยอำนวยชัย สงบใจเป็นแดนทิพย์สถาพร อันนี้อุโปสถะ อุโปสถะวิหาระ นี่tempat duduk santai-santai. Hmm. Ini lokasi masuk ke wihara. Nah, balik lagi air terjun น้ำตก อิ่มทิพย์ น้ำตกอิ่มทิพย์ air terjun น้ำตกอิ่มทิพย์วัดบ้านจิก เป็นแดนทิพย์ กลางเมืองอุดรธานี ใครไม่เคยเห็นต้องมาชมด้วยตาตนเอง เป็นสิ่ง ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ก็สร้างขึ้นมาด้วย ความอุตสาหะวิริยะเพื่อบูชาพระพุทธศาสนา โดยท่าน อาจารย์พระครูนิเทศธรรมานุศาสตร์ หลวงพ่อหมุน อภิปุญโญ เจ้าของโครงการ พยายามทำขึ้นมา เพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุดรธานี ตราบ ชั่วกัลปวสาน เพราะว่าก้อนหินนี้จะอยู่ที่นี่ไปจน ไม่รู้ว่าจะอีกกี่ร้อยกี่พันปี น้ำตก ที่วัดทิพยรัฐนิมิตร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สวยงามไหมโยม Air terjun yang berada di dalam lingkungan wihara วัดทิพยรัฐนิมิตรหรือวัดป่าบ้านจิก atau วัดป่าบ้านจิกอุดรธานี Wihara yang direnovasi jadi bagus. Hmm. ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้โยมได้นั่งรอ ยืนรอ เพื่อถวายบิณฑบาตแด่พระสงฆ์ที่ออกรับบิณฑบาต ที่นี่ออกรับบิณฑบาตพร้อมกันทั้งหมดในเวลา เกือบเจ็ดนาฬิกาทุกวันนี้นะ หกนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณ ไม่ไม่ใช่ต่างคนต่างไปเหมือนกับวัดอื่น ที่นี่ออกเวลาเดียวเป็นแถวเป็นแนว ตามปฏิปทาของครูบาอาจารย์ Di sini setiap pagi para bhikkhu sangha yang berada di dalam wihara keluar bindapata bersama-sama dengan waktu yang ditentukan jam tujuh, kurang lebih jam tujuh mulai pindapata. Para bhikkhu tahun ini tiga puluh bhikkhu yang berbahasa di sini. พระธรรมทูตก็มาอยู่ที่นี่หลายองค์ เพราะว่ากลับอินโดไม่ได้ หลวงพ่อก็กลับอินโดไม่ได้ หลวงพ่ออภิชัยก็กลับออสเตรเลียไม่ได้ ปีนี้จึงมีพระสงฆ์อยู่ห้าสิบรูป เอ้ยสามสิบรูปขออภัยสามสิบรูป แต่บิณฑบาตไม่ไม่ใช่แตกกันนะ ต่างคนต่างก็ไปด้วยกันแต่ว่าญาติโยมก็เมืองอุดรนี่อุปถัมภ์ถากพระดีๆอุปถัมภ์ถากพระดี Endra Raharjo, apa kabar? Endra Raharjo. Hmm. Air terjun. Air terjun dalam wihara nih. โอเค น้ำใสไหลเย็น แน่นอนเลยสร้างมือแรกเนี่ยเปิดโซ่ไว้เลย โซ่แสง
ไฟส่องให้งาม
เออ เปิดไฟส่องแสงเลยมือแรกนี่
เปิดไฟส่องให้งาม
อืม โอเค Selamat sore Namo Buddhaya ขอเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ผู้มีความศรัทธาประสาทะ ในพระพุทธศาสนา <coughs> ที่นี่คือวัดทิพยรัฐนิมิตร หรือวัดบ้านจิก ถนนนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ด้านทิศใต้ของ จังหวัดอุดรธานี ใกล้สนามบิน นานาชาติอุดรธานี วันนี้ใครจะเชิญชวนท่าน ศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้มา ชมความเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น ของวัดทิพยรัฐนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี คือ มีการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ของวัด ให้ดีขึ้น โดย ท่านพระอาจารย์พระครูนิวิทนิเทศธรรมานุศาสตร์ หลวงพ่ออภิชัย เจ้าอาวาสวัดอนันเดล วัดพุทธรังสีอนันเดลซิดนีย์ออสเตรเลีย มาบริหาร แล้วก็สร้างน้ำตกขึ้นมา เพื่อความสวยงาม เป็นสง่าราศีกับวัดและจังหวัดอุดรธานี นี่ก็คือ ทัศนียภาพของวัดทิพยรัตนิมิตร อุโบสถสองชั้น อุโปสถะดัวลันไต วัดทิพยรัตนิมิตร อันนี้ก็เป็นทัศนียภาพของ ภายในของวัด ปรับปรุงเพื่อความเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความ สวยงาม ของวัดวาอารามที่ญาติโยมสามารถที่จะ มาชมความสวยงามของวัดได้ นี่ก็เป็นน้ำตกใหม่ สร้างโดยหลวงพ่อ ท่าน เจ้าอาวาส น้ำตกนี้เป็นหินธรรมชาติได้มาจาก คุณโยมผู้มีใจบุญท่านหนึ่ง ที่จังหวัดหนองบัวลำพู ก้อนหินเหล่านี้จะอยู่ไปชั่วกาลนาน กี่ร้อยกี่พันปีก็ยัง อยู่ สถาพรต่อไป น้ำตกอิ่มทิพย์ มีข้อความที่ ควรจะเป็นที่ระลึกว่า วัดทิพยรัฐนิมิตร แดนธรรมงามสง่า พุทธลีลาณน้ำตกตระการเด่น เสียงสวดมนต์ไม่เคยขาดทั้งเช้าเย็น มิว่างเว้นภาวนาบำเพ็ญใจ หมู่แมกไม้ร่มรื่นสงบสะอาด ธรรมชาติเสริมพระธรรมนำสมัย พระบรมธาตุเจดีย์ช่วย อำนวยชัย สงบใจเป็นแดนทิพย์สถาพร ที่นี่คือแดนทิพย์ที่สถาพร อยู่ชั่วกาลนาน น้ำ ไหลลงสระ เพราะว่าด้านหลังของ น้ำตกนี้มีสระใหญ่ มีสระใหญ่ เป็นที่เก็บน้ำรองรับน้ำเอาไว้ นี่คือความ Apa kabar Raymond Brilian Brilian <laughs> Ini kondisi air terjun dalam wihara วัดทิพยรัตนิมิตร yang Bhante berwasa di Udon Thani. Ini bikin air terjun baru dalam wihara. Hmm. Air terjun. Air terjun. Air terjun dalam wihara วัดทิพยรัตนิมิตร อุดรธานี ที่ทุกท่านได้ชมอยู่นี้ก็คือวัดทิพยรัตนิมิตร ถนนนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นี่ก็คือด้านหลังของ น้ำตกก็มี สระเก็บน้ำ ที่ เก็บกักไว้เพื่อเป็นที่อยู่ของปลาเต่า แล้วก็ สามารถที่จะเป็นที่ นำน้ำมาใช้เป็นน้ำตกได้อย่างสบาย แมกไม้บริเวณ สวยงาม นี่ก็เป็นด้านหลัง เรมอนที่ apa kabar Hati-hati jangan kena virus ya. <laughs> นี่ก็คือสถานที่ที่เป็นเต็นท์ ที่ รอถวายบิณฑบาต ของญาติโยมที่มาตักบาตรทุกเช้า เราออกรับบิณฑบาตเวลาเดียวกันทั้งวัด โดยพระสงฆ์จำนวนสามสิบรูป ออกรับบิณฑบาตพร้อมกันเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ไม่ใช่ต่างคนต่างไปเหมือนกับวัด ใดๆในที่อื่น ที่นี่ก็ เป็นสถานที่ที่ เป็นปฏิปทา ท่านน้ำได้เป็นเศรษฐีเด้อ ยาคู่เงินเอ้ย วัดทิพยรัตน์นิมิตเด้อเนี่ย เมืองอุดร เมืองอุดรฟอนแอน มาเบิ่งน้ำตกในวัดเด้อ สร้างน้ำตกในวัด ไปสร้างอยู่สวรรค์ในเขตบ่ล่ะ เออสร้างน้ำตกสวรรค์ในเขตเด้ออันนี้ในวัดเด้อ ในวัดบันจิก อืมนะในทางเขาวัด ยามมื้อเช้า เอ่อโยมมาตักบาตร อืม อืม ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ญาติโยมมา เตรียมอาหารหวานข้าวเพื่อจะใส่บาตร ก็มีเต็นท์รองรับกันแดดกันฝน แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่ง ใครไม่นั่งก็ยืน ใครไม่ยืนก็นั่ง <laughs> อันนี้ก็เป็น Irwan, apa kabar? Ini air terjun dalam wihara di Udon Thani. Hmm. Air terjun dibikin supaya jadi bagus dalam lingkungan wihara. Dalam lingkungan wihara Wat Bancik Udon Thani. Ah, air terjun, air terjun buatan <laughs> di tengah kota Udon Thani. Sedang pasang apa lampu. Kalau sorenya, malamnya jadi bagus, ada sinar lampu. Hmm. Ini papa pemilik pembuat masa pembuat air terjun ya sedang siram pohon belakang tuh. Uh, ya, คนนี้แหละคือช่างช่างช่าง อืม อืม อืมอ่าแก้วมากมากแก้วมากมาก Rudi Lee, apa kabar Rudi? Rudi Lee, uh, ini air terjun dalam wihara. Hmm. Jadi air terjun membuat kondisi bagus, adem, damai. Hmm. Ini candi isi relik para suciwan. Ada gajah, kaca, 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 kaca. Hmm. Gajah, gajah. Hmm. Ah, udah ya. Terima kasih yang sudah menonton. ขอบคุณมากที่ชม นะโมบุดายะ.